ปริมาณของ Content Creator ตอนนี้มันมีเกินล้านคนอยู่แล้ว
ฮะ
แค่ในประเทศไทยนะ มันจะมี Content Creator แค่ 20%เท่านั้นแหละ ที่มันมีรายได้มากพอที่จะ sustain ให้เขาอะใช้เป็น career ได้ต้องลองมองว่าเวลาที่ลูกค้าเนี่ยจะเลือก
อืม
Content Creator เขาคัดออกมาจากคนเป็นร้อยคน ใน pool ของ Content Creator ที่มีเป็นหมื่นเป็นแสนคน เพราะฉะนั้นการเลือกเนี่ยหนึ่งคุณต้อง stand out
ครับ
stand out ในแง่ของ content มันต้องดูเด่น stand out
อืม
สองคือ character คุณต้องดูเด่นและ stand out เวลาที่ไปอยู่ต่อหน้าลูกค้า
อืมอืม วันนี้นะฮะผมอยู่กับคุณเมย์นะฮะผู้บริหารของ Gushcloud ประเทศไทยนะครับซึ่งคนนี้เนี่ยเป็นคนที่ดูแล creator นะครับที่มีรายได้ตั้งแต่ 50,000 ถึง 700,000 บาทต่อเดือนเลยนะครับผมเชื่อว่าวันนี้น่าจะมี insight เกี่ยวกับเรื่อง creator ใครเป็น content creator หรือใครเป็นแบรนด์ที่กำลังจะทำโฆษณาหรือว่าจะคุยกับ creator ยังไงวันนี้ผมว่าน่าจะได้ insight ดีๆแน่ๆนะครับสวัสดีคุณเมย์นะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับเก่งสวัสดีครับ
ครับ คุณเมย์เล่าให้ฟังหน่อยว่าตอนนี้ภาพรวม content creator เป็นไงบ้างผมอะได้ข่าวว่าคนทำคอนเทนต์เยอะกว่าคนดูแล้ว
คนทำคอนเทนต์กับคนดูคอนเทนต์เนี่ยผมว่าปริมาณพอๆกันนั่นแหละ เพราะว่าคนทำมันก็ดูเหมือนกันเนาะ แต่ว่า
เออ
ปริมาณของ content creator บางสื่อหรือว่าบาง research company เขาใช้เกณฑ์ว่าคนที่มี follower เกิน 1,000 คนจะเป็น content creator เพราะฉะนั้นปริมาณของ content creator ตอนนี้ถ้าใช้เกณฑ์นั้นเนาะมันมีเกินล้านคนอยู่แล้ว
ฮะ
แค่ในประเทศไทยนะ มันทำให้การแข่งขันของ content creator มันสูง
อืม
และสูงมากๆตอนนี้
อืม
แล้วก็คอนเทนต์มันก็มีหลาย format เนาะมีหลายช่องทางมากๆ มันยิ่งทำให้ content creator ทำงานยากขึ้น เพราะว่าเขาก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยเขาควรจะไปทำคอนเทนต์อยู่ในแพลตฟอร์มไหนดี
เออ
จะทำหลายแพลตฟอร์มก็เหนื่อย เพราะมันต้องใช้ resource ใช้เวลา บางคนเนี่ยไม่ได้ทำคอนเทนต์เป็นอาชีพ
อ่า
เพราะฉะนั้นเขาไม่ได้มีเวลาเยอะขนาดนั้น มันเลยทำให้ความยากในการคิดคอนเทนต์และการผลิตคอนเทนต์มันต้องคิดเยอะขึ้นและ
อืม
มันทำให้ยากขึ้นแล้วกัน แต่ว่ามันไม่ได้ยากขึ้นสำหรับทุกคนนะ มันยากขึ้นสำหรับบางคน
บางคน
ถ้าคุณอยากทำช่อง TikTok ใหม่ อันนี้มันง่าย เพราะว่า
อืม
อัลกอริทึมของ TikTok เนี่ย มันไม่ได้เป็น follower base มันเป็น
อ่ะฮะ
interest base เนาะ
interest based
ใช่ interest base หมายถึงว่าถ้าคนดูอ่ะหรือว่า user เนาะลองเข้าไปดูคอนเทนต์
อืม
อยู่ใน TikTok สักพักเนี่ย ตัวของอัลกอริทึม AI เนี่ยมันจะจับได้ว่าคุณชอบดูคอนเทนต์ประเภทไหน
ฮะ
แล้วมันจะ serve คอนเทนต์ใกล้ใกล้เคียงกันเอามาให้ อาจจะเป็นคอนเทนต์ที่ทำโดย content creator ดังๆ หรือจะเป็น
อืม
no name ที่ยังไม่มี follower เยอะ
อืม
ก็จะเสิร์ฟขึ้นมาให้คุณ เพราะฉะนั้น Content Creator ที่เริ่มใหม่ตอนนี้TikTok อัลกอริทึมของเขาอ่ะดีที่สุดในการที่จะช่วยให้คุณอ่ะ get exposed และเป็นที่รู้จักเพิ่มมากขึ้น
อืม
และปี 2 ปีที่ผ่านมาถ้าคุณเก่งลองดูดีๆเนาะ
ครับ
อัลกอริทึมของแพลตฟอร์มอื่นก็เปลี่ยนไปเหมือนกันอัลกอริทึมมันไม่ได้เสิร์ฟเฉพาะคนที่คุณ follow ละหรือว่ามันไม่ได้เสิร์ฟเฉพาะ
ฮะ
follower ละมันวิ่งไปหาคนอื่นด้วย ตัวนี้เป็นตัวที่แพลตฟอร์มอื่น
อืม
adapt ให้เข้ากับ behavior ของคนที่ดู short form video
เหมือนพูดง่ายๆว่าไปโฟกัสที่ตัว audience แหละ
ถูกใช่ใช่
audience ชอบดูอะไร เขาก็จะเสิร์ฟอันนั้นให้
อืม
ถ้าเกิดว่าผมมาเป็นครีเอเตอร์มือใหม่แล้วกันนะ แล้วผมอาจจะเป็นสายสัตว์เลี้ยง
อืม
ชอบรีวิวน้องหมาที่เลี้ยงอยู่อย่างเงี้ย
อืม
ก็รีวิวไปเลยทำไปเลย เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะไปดูว่าคนไหนที่สนใจคอนเทนต์สัตว์เลี้ยง
ทำเลย อ่าถูก
ใช่ไหมแล้วถ้าคอนเทนต์ผมมันดีจริงมันปังจริง มันก็อาจจะถูก
อืม
feed ไปตรงนั้น
ถูกต้อง
อันนี้มันจะทำให้มีโอกาสที่เราอะในฐานะที่เป็นคนทำคอนเทนต์เนี่ยไปได้ไกลและไปได้ไวกว่า
สตาร์ทได้ไวกว่าผมใช้คำนี้แล้วกัน
แต่เรากลับมาที่เรื่องของตัว Content Creator นิดหนึ่ง
อืม
เขานับคนที่เป็น Content Creator คือมี 1,000 follower ขึ้นไปนั่นก็คือแปลว่า
อืม
แทบจะทุกคนอยู่แล้วที่เป็น Content Creator แม้กระทั่งผมเองวันนี้ก็ทำคอนเทนต์กันอยู่เนี่ย follower ไม่ได้เยอะมากก็ถือว่าเป็น Content Creator
เออเออ อืม ถูกต้องครับ
ดังนั้นก็แปลว่าสนาม Content Creator นี่ก็ค่อนข้างเดือดเดือดไหม
เดือดผมใช้คำว่าเดือดเลยเพราะว่าผมจำได้เนอะเมื่อ2-3ปีที่แล้วผมไปอ่านตัว
ฮะ
research ตัวหนึ่งน่าจะเป็น publication ที่หนึ่งเขาไปสัมภาษณ์เด็ก
อืม
อายุแบบ10ถึง15อะไรอย่างเงี้ยไปถามว่าโตขึ้นคุณอยากเป็นอะไร
ฮะ
คำตอบที่มาอันดับหนึ่งคืออยากเป็นยูทูบเบอร์
เออ
อยากเป็น content creator เพราะเขาโตมากับสื่อพวกนี้เขาโตขึ้นมาเขาดูแล้วเขา
ครับ
admire แล้วกันแล้วเขาอยากเป็นเหมือนคนคนนั้นการทำคอนเทนต์เนี่ยมันเป็นสิ่งที่สนุกสำหรับคนวัยนั้นนะ
อ่าฮะ
เขาไม่ได้มองไปไกลกว่าว่าเฮ้ย job จริงๆเขาอยากเป็นfinancial advisor เขาอยากเป็น marketer เขาไม่ได้มองอย่างนั้นเขามองว่าเนี่ยคือสิ่งที่เขาอยากทำจริงๆตั้งแต่
อื ม
4-5 ปีที่ผ่านมาคือผมอยู่ใน industry นี้เนาะมาประมาณ9ปีละ
ฮะ
ถ้าให้มองจริงๆแล้วอะสัดส่วนของรายได้อะมันเป็นเหมือนเดิมเหมือนเดิมในแง่ไหนเหมือนเดิมในแง่ที่ว่ามันใช้กฎ 80-20 Content Creator 20% อ่ะจะได้รายได้อ่ะ
อืม
80% ไปจาก Creator Economy เป็นปกติอยู่แล้วกฎ
อ๋อ
80 20 นี่คือ apply ได้กับเกือบทุกๆอย่างบนโลกใบนี้แล้วกัน
ฮะฮะ
เนาะเพราะฉะนั้นมันจะมี Content Creator แค่ 20% เท่านั้นแหละที่มันมีรายได้มากพอที่จะ sustain ให้เขาอะ ใช้เป็น career ได้
คืออยู่ได้อะ ใช้เป็นอาชีพได้
ใช่ ใช่ใช่ก็เห็นว่ามี
นะฮะ
content creator หลายๆคนแหละที่พอทำมาแล้วบอกว่าเฮ้ยไม่ไหวแล้วอ่ะ
อืม เออ
ด้วยสาเหตุที่ว่า content creator หน้าใหม่ทำคอนเทนต์ได้ง่ายขึ้น
อืมครับ
แล้วก็อัลกอริทึมแบบนี้มัน benefit เขา
เออ
ทีนี้คนที่ โดนเอฟเฟกต์ละกัน
ครับ
negatively เนาะจากอัลกอริทึมใหม่ มันคือ Content Creator ที่เคยทำคอนเทนต์อยู่แล้วและปรับตัวไม่ทัน
อืม
คอนเทนต์ที่ทำมาทำมาเพื่อ serve follower ณตอนนี้โดยที่ไม่ได้อิงจากอัลกอริทึมเลย ทีนี้พออัลกอริทึมมันปรับแล้วเขาปรับตัวไม่ทัน ไม่ได้บิดคอนเทนต์หรือทำคอนเทนต์ให้มันเข้ากับตัวของอัลกอริทึมเพิ่มมากขึ้น
ฮะ
รายได้มันจะหาย
โอ้
มันก็คือ demand supply ปกติแหละ
โอเค
เมื่อ supply มันมีปริมาณที่เยอะมาก แต่ demand มันยังคงที่อยู่ เพราะฉะนั้นมันจะมีคนแค่กลุ่มเดียวที่มันจะได้ที่จะ
อืม
take demand ตัวนี้ไป
อืม
ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นคนหน้าใหม่
คนหน้าใหม่ที่อาจจะ เท่าทันกับอัลกอริทึม ในแพลตฟอร์มนั้นๆ
ส่วนใหญ่คือคนที่โตขึ้นมากับแพลตฟอร์มนั้น และคุ้นเคยกับอัลกอริทึมแบบนั้น
อ่าโอเคโอเคถ้าตอนนี้ผมอยากเป็น
ซะมากกว่า
content creator เนี่ย
อืม
ผมควรจะไปลงแพลตฟอร์มแบบไหนหรือ format แบบไหนจะเป็นวิดีโอเป็นรูป
อืม
หรือบางคนใส่นักเขียนเนี่ยไปเขียนเป็นเท็กซ์อยู่ใน Facebook นี่มันเอาไปหรือยัง
format ที่ success ที่สุดตอนนี้จริง ๆ มันคือวิดีโอ
วิดีโอครับ
จะเป็น short form หรือ long form ก็แล้วแต่แต่วิดีโออ่ะมันเป็นตัวที่สามารถจะดึงคนดูและแพลตฟอร์มชอบมากที่สุด
อืม
แพลตฟอร์มชอบเพราะอะไรแพลตฟอร์มชอบเพราะว่าการที่
อืม
user ดูวิดีโออ่ะแพลตฟอร์มสามารถที่จะดึงคนให้อยู่ในแพลตฟอร์มได้นานขึ้น
อ่า
ทำให้แพลตฟอร์มสามารถที่จะ run ad แล้วก็ monetize ได้ดียิ่งขึ้น
อืม
แต่ถามว่าทุกๆคนควรจะไปผลิตวิดีโอไหมมันก็ไม่ใช่อย่างนั้นเพราะว่าแต่ละคนมันมีความถนัดเป็นของตัวเอง
ครับ
บางคนถนัดเขียน ถ้าคุณถนัดเขียนคุณจะไปนั่งพูดอยู่หน้ากล้องเหรอมัน
บางทีก็พูดไม่ออกบางทีพูดไม่ออกอ่ะฮะ
ก็พูดไม่ออก เพราะฉะนั้นมันต้องหา way ในการบิดว่าอ่ะเราถนัดเขียนนะ เราจะทำยังไงกับมันดี
อ่า
ตอนนี้มันเป็นช่วงเวลาที่เหมาะที่คนที่จะเขียนสามารถทำวิดีโอได้โดยที่ไม่ต้องพูดนะ
ครับ
คุณใช้ voice ของ AI ได้ คุณใช้ภาพอื่นเอามาช่วยเล่าเรื่องได้
อ๋อโอเค
format เขียนนะมันก็ยังมีอยู่ของมันแหละ แต่มันต้องมีกิมมิคมีรูปภาพหรือมีคลิปสั้นๆเอาเข้าไปแทรกซึ่งตัวนี้
อืมอืมอืม
ในอนาคตอ่ะ AI มันจะช่วยให้คนที่ไม่ได้ถนัดทุกเรื่องสามารถที่จะทำคอนเทนต์ในหลายๆรูปแบบได้ง่ายยิ่งขึ้น
อืม
แต่ณปัจจุบันนะถนัดเขียนก็เขียนไปครับแต่โชว์ expertise ให้ได้
ครับ
มองหาแพลตฟอร์มที่เหมาะกับตัวเองจริงถ้าถนัดเขียนเรื่อง business จริงๆ คุณควรจะไปที่ไหนไป Facebook ไป LinkedIn หรือเปล่า
อืม อืม
อย่าไปในแพลตฟอร์มที่ไม่ได้เหมาะกับตัวของ user หรือ reader นั้นถูกต้อง
Audience ในนั้น อืม
คอนเทนต์วิดีโอดีที่สุดณตอนนี้นะแต่
ฮะ ครับ
ดีที่สุดตอนนี้ไม่ได้หมายความว่ามันจะดีที่สุดตลอดกาล
แต่ที่ผมอยากรู้จริงๆเลยก็คือแบรนด์น่ะ เขาเวลาเขาเลือกว่าเขาจะเอ๊ะจ่ายเงินให้ครีเอเตอร์คนนี้คนนู้นคนนั้นเนี่ย
อือฮึ
เขาดูจากอะไรบ้างครับ
สมัยก่อนเลยสิ่งแรกที่แบรนด์มองเนาะกับนานๆเนาะมันคือ follower follower นำเพราะว่าช่วงนั้นคือแบบเฮ้ยใคร
ครับ อ่าแน่นอน
follower เยอะคิดว่าเป็นคนที่มี power ในการ influence คนมากที่สุดหลังจากมอง
อืม
follower เนี่ยเขาก็จะกระโดดมาดูเรื่องของตัวเลข performance เป็นยังไงบ้าง
อืม
มันเหมาะหรือเปล่า ถัดมาเขาก็จะมาดูว่า brand image เหมาะกับแคมเปญนี้ หรือเหมาะกับตัวแบรนด์ของเราหรือเปล่า
brand image ก็คือแบรนด์ของเรานี่แหละใช่ไหม
ถูกต้องสมมติว่าแบรนด์ที่เป็นไลฟ์สไตล์แต่เป็น
อ่าฮะ
product เนี้ย gear towards high end หน่อยๆเนาะเขาก็ต้องมองแล้วว่าเฮ้ย
อ่า
content creator คนนี้ดู high end หรือเปล่า
โอเค
ถัดมาคือดูว่า cost มันคุ้มค่าหรือเปล่ากับสิ่งที่เขา expect ว่าจะได้กลับมาจาก content creator คนนี้ อันนี้คือสัก 4-5 ปีที่ผ่านมาแล้วกัน
อดีต
fast forward มาถึงตอนนี้ไม่ได้ต่างอะไรกันเยอะมากนะ แต่ตอนนี้สิ่งที่ลูกค้ามองหา มันคือ quality ของคอนเทนต์นำว่าคอนเทนต์ของคุณ quality ดีขนาดไหนเนาะเพราะว่าถ้าคอนเทนต์มันดีมันมีโอกาสที่จะไปเซิร์ฟคนได้เพิ่มมากขึ้น
อืม
ด้วยอัลกอริทึมของมัน
อื ม
อันนี้คือหนึ่ง สองสำคัญไม่แพ้กันคือ character ของคนคนนั้น
ครับ
character ของคนคนนั้น as in เขาดูเด่นมากขนาดไหน
อืม
ต้องลองมองว่าเวลาที่ลูกค้าเนี่ยจะเลือก Content Creator เขาคัดออกมาจากคนเป็นร้อยคน ใน pool ของ Content Creator ที่มีเป็นหมื่นเป็นแสนคน เพราะฉะนั้นการเลือกเนี่ยหนึ่งคุณต้อง stand out
ครับ
stand out ในแง่ของ content มันต้องดูเด่น stand out
อืม
สองคือ character คุณต้องดูเด่นและ stand out เวลาที่ไปอยู่ต่อหน้าลูกค้า
อืมอืมอืมต้องมีภาพชัด
ต้องมีภาพชัดว่าคุณ stand for อะไร branding ของคุณต้องชัด ถ้าเปิดขึ้นมาเราก็มองว่าเออคุณก็เป็นแค่คนคนหนึ่งแหละที่เหมือนกับคนคนอื่นเขา
อ่า เหมือนกับคนนู้นคนนี้คนนั้นเอาเหมือนกันอ่าฮะ
เหมือนคนอื่นเขา อันนั้นน่ะมันจะถูกปัดผ่านได้ง่าย เพราะว่า pool มันเยอะมาก
อ๋อ โอเคโอเคปัจจุบันนี้ผมได้ข่าวว่าค่าใช้จ่ายในการจ้างครีเอเตอร์เหมือนถูกลงไหม
ถ้าเป็นที่ตัวคนนะบางคนก็แพงขึ้นบางคนก็ถูกลงแหละ
ฮะ
แต่ว่า on average มันถูกลง
อืม
มันถูกลงด้วยสาเหตุที่ว่า เหมือนที่ผมบอกว่า supply มันมีเยอะ
ฮะ
พอ supply มันมีเยอะการแข่งขันมันสูงขึ้น
อืม
ผู้เล่นหน้าใหม่หรือ content creator หน้าใหม่ที่เข้ามา เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจริงๆอ่ะ value ของ content ของเขาว่ามันคือเท่าไหร่
อ๋อเออเออเออฮะ
ผมเคยเห็น content creator ที่
800 บาท
ใช่ 800 บาท
ต่อคอนเทนต์
ต่อหนึ่งคอนเทนต์ซึ่งคอนเทนต์คุณภาพมันดีมาก
โอเค
มีคนดูเป็นแสนสองแสนอะไรเงี้ยซึ่ง
ครับ
จริง ๆ แล้วถ้าเราไปดูกันที่ value ของมันจริงๆนะดู cost per view ของมันจริงๆเขาสามารถที่จะ demand ได้เป็นหมื่น แต่เขาไม่รู้ว่า value ของคอนเทนต์ของเขาว่ามันเป็นยังไง
อ่า คือในตลาดอะเขาเก็บกันเป็นหมื่นแหละไอ้ ไอ้ความสามารถระดับนี้นะแต่ว่าน้องเขาไม่รู้ก็เลยเก็บแค่ 800
ใช่ ไม่รู้ ไม่รู้ส่วนใหญ่จะเป็นนักศึกษานักเรียนที่เพิ่งเข้ามาทำคอนเทนต์ใหม่ ถ้าทำคอนเทนต์ดี
อืม
อาจจะหน้าตาดีบวกบวกด้วยมันทำให้จุดสนใจอ่ะ attention มันวิ่งเข้ามาหาเขาเยอะ มันเลยทำให้ on average แล้วราคา drop ลง
ครับ
เออแต่ว่า
อ๋อ
มันไม่ drop ลงทุกคนนะ บางคนก็ขึ้นถ้า
ครับ
performance เขายังดีอยู่
ครับ
แต่โดยรวมมันฉุดให้ทุกอย่างมันต่ำลง
มัน drop ลงเพราะว่าเนื่องด้วยอาจจะเป็นเพราะ creator เยอะขึ้นด้วยแหละแต่ว่าก็ส่วนนี้ก็มีเหมือนกันก็คือส่วนที่ฉันก็ไม่รู้ว่าราคามันเท่าไหร่แต่ฉันเก็บเท่านี้ฉันพอใจแล้ว
อืม อืม อ่าใช่ฉันพอใจกับสิ่งที่ฉันได้ตอนนี้
มันก็เลยทำให้ราคามัน drop ลงมาเรื่อยๆงั้นผมขอชวนพาไปคุยเรื่องงานของ
ถูกต้องถูกต้อง
Gushcloud หน่อยว่า
อืมอืม
Gushcloud เนี่ยคือเขาเรียกว่าเป็นบริษัทอะไรแล้วทำอะไรบ้างไง
ต้องบอกอย่างนี้มัน define ค่อนข้างที่จะยาก เพราะว่าคนส่วนใหญ่อะพวกถ้าเป็นลูกค้าของเราเนาะหรือว่าเป็นเอเจนซี่ต่างๆ
อืม
จะรู้จัก Gushcloud ในมุมของ Influencer Marketing Agency แต่จริงๆ แล้วเราทำเยอะกว่านั้นมากๆสำหรับผมอะผมเรียกตัวเองว่าเป็น
อืม
Content Creator Hub บริษัทของเราเนี่ยมี Content Creator เป็นจุดศูนย์กลางของบริษัท
ครับ
บริษัทเริ่มขึ้นมาจากการทำ Influencer Marketing
อืม
ซึ่งตอนนี้ก็ยังเป็น chunk ใหญ่ ๆ ของบริษัทอยู่เนาะแต่ว่าเรามี expertise เรามี knowledge และ know how มากขึ้นเรามองเห็น gap ว่าสิ่งที่ทำให้ Content Creator กับลูกค้าทำงานได้ ไม่มีประสิทธิภาพมากพอ เพราะว่า communication ระหว่างทาง
อืม
อาจจะเป็นเรื่องของ communication ของตัว content creator เองหรือจะเป็นเรื่องที่ลูกค้าไม่รู้ว่าควรจะต้องคุยกับ content creator ยังไงดี
อืมคือพูดง่ายๆว่าแบรนด์กับ content creator บางทีคุยกันไม่รู้เรื่อง
อ่าใช่แล้วทีนี้ผมก็เลยคิดว่าทำไมเราถึงไม่เซ็นสัญญากับ
นะ
Content Creator ล่ะ
อืม
เราจะได้ manage เขาช่วยเขา develop content ช่วยเขาคุยกับลูกค้าด้วย
ครับ
มันก็เลยมีการเปิดเป็น Content Creator Management Unit ขึ้นมาเนาะเรียกเป็น Talent Management
อ่าฮะ
ซึ่งเราเซ็นสัญญากับ Content Creator เลย ปัจจุบันมีประมาณ 21-22 คนประมาณนั้น
อืมอ๋อ
แล้วก็มีการเปิดช่องYouTube TikTok เป็นของบริษัทเองด้วย ก็คือถ่ายเล่นกันแหละเพื่อความสนุก
อ่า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 ครับ
แล้วก็มีการชวน Content Creator เข้ามาแจมกันเพื่อสร้าง community ของเขา
อืม
เขาจะได้มาเจอกันรู้จักกันดีขึ้น แล้วก็ทำคอนเทนต์ด้วยกัน จะได้มี growth ในมุมของฐาน follower ไปด้วยกัน
ทำไม content creator ถึงต้องมีคนดูแลด้วยอันนี้มันอารมณ์เหมือนเป็นเอเจนซี่เหมือนถ้าเปรียบเทียบเป็นค่ายเพลงนะใช่ไหม
อ่าก็ได้จะพูดอย่างนั้นก็ได้ใช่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 อืม
อารมณ์ประมาณนั้นว่าเหมือนเราดูแลศิลปินใช่ไหมเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่า ครีเอเตอร์ส่วนใหญ่อาจจะเป็นคนที่เก่งในการทำคอนเทนต์แต่อาจจะไม่เก่งในการทำธุรกิจหรือว่าการสื่อสารกับลูกค้าแบบนี้
อืม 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 ใช่คือมันเป็นอย่างนี้ content creator skill มีหลาย range มากๆ
ครับ
content creator สมัยยุค 6-7 ปีที่แล้วเนาะคนที่ยังดังอยู่ตอนนี้เนาะ
ครับ
ส่วนใหญ่อะเขาจะมี skill ทางด้านของ business ด้วย
อืม
Skill ที่ Content Creator ส่วนใหญ่อะ lack คือ business skill business skill มีด้านไหนบ้างอ่ะ
อืม ครับ
เริ่มกันตั้งแต่ product development เลยว่าเฮ้ยเราทำคอนเทนต์ขึ้นมาเนี่ยพอถ้าเราอยากที่จะหาเงินกับคอนเทนต์เราควรทำยังไงดี
อืม
บางทีเขามองไม่ออกจริง ๆ แล้วคอนเทนต์คุณดีนะ แต่มันยังขาด part ที่ลูกค้าสามารถที่จะเข้าไปสปอนเซอร์ได้
อ่าโอเคโอเค
เราจะให้คำแนะนำตัวนี้อันนั้น คือ 1 business skill ที่ 2 คือเรื่องของ communication คุยกับลูกค้าไม่รู้เรื่องบ้าง
ครับ
ไม่รู้ว่าควรจะต้องคุยกับลูกค้าแบบไหน เพื่อที่จะ solve problem ที่มันเกิดขึ้นได้
อืม
ปัญหาเกิดขึ้นในทุกๆงานและเกือบทุกๆโพสต์อยู่แล้ว
อ่า
ถ้าคนที่เป็น content creator จะรู้ดีว่ามีปัญหาทุกงาน
ฮะ
เราจะ communicate กับลูกค้ายังไง ให้มันกลายเป็น win-win
อืม
situation ให้ได้อย่างที่ 3 คือเรื่องของ negotiation content creator บางคนทำคอนเทนต์เก่งมาก แต่ negotiate ไม่เป็น
อืม
พอมีแบรนด์หรือมีลูกค้าเข้ามาบอกว่าอ่ะอันนี้คือสิ่งที่ฉันจะให้ฉันมีแค่นี้คุณทำยังไง
ฮะ
เขาไม่รู้ว่าต้องจะ say no ยังไง หรือจะ say yes ยังไง ให้เขาสามารถที่จะได้ value เพิ่มมากขึ้น
อืม
ถัดมาคือเรื่องของอันนี้คือสำคัญมากนะ content creator lack มากๆคือเรื่องของ tax
ภาษีเนี่ยแหละ
tax ภาษีไม่แทบจะไม่รู้เรื่องกันเลย เพราะมันไม่ได้มีคลาสไม่ได้มีคอร์สที่มาคอยสอนเขา บางคนนะสร้างเงินมาได้เยอะมาก
ฮะ
สุดท้ายต้องมาจ่ายเงินในปริมาณมหาศาลเพื่อ offset tax ทิ้ง
ภาษีย้อน หลังอีก
ใช่บางครั้งเนี่ย
ฮะ
contract กับลูกค้ามาเป็นภาษาอังกฤษ
ครับ
แล้วมันจะมี clause เรื่องของ
อืม
content rights อะไรอยู่เนี่ยผมกับทีมต้องมาช่วยสกรีนถ้าไม่ชัวร์จริงๆ ผมต้องส่งให้ lawyer screen ทีนึง
อืมฮะโอเค
เออตัวนี้สำคัญมากเพราะว่าบางคนอ่านไม่ออกไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันคืออะไร ก็คือเซ็นไปเลยเพราะคิดว่าดีลมันอยู่ตรงหน้าแล้วทำไมฉันถึงไม่
ครับ
take ล่ะอันนี้เราก็เข้าไปช่วยเขาดูเนาะ
อืม ครับ
แล้วก็เรื่องของ branding ในตัวของเขาเองว่า
อ๋อ
จะต้องมี branding ยังไง เราพยายามจะดึงจุดที่น่าสนใจของเขามากที่สุดออกมา
ฮะ เป็นตัวเขาเองนั่นแหละ
ให้เป็นตัวของเขาเองแต่มุมไหน และจะนำเสนอแบบไหน อันนี้เราก็เข้าไปช่วยเขา
อืม
การที่มีลูกค้าคนหนึ่งเข้ามา inquire หรือถามหา content creator คนหนึ่งไม่ใช่ทุกครั้งที่เขามองหาคนคนเดียว
ครับ
สมมุติว่าผมมี content creator A ถึง Z บางครั้งคนลูกค้าเข้ามาถาม content creator A ทีมผมจะถามเลยว่ามองหาคนอื่นไหม หรือว่าต้องการแค่คนนี้คนเดียว ถ้าถามว่ามองหาคนอื่นด้วย
อืม
ผมมีทีมที่คอยที่จะเอา content creator คนนั้นไปอยู่ต่อหน้าลูกค้า7-8คนที่คอยที่จะเอานี้เข้าไปให้ อย่างที่รู้ว่า content creator pool มันมีเยอะมาก
ครับ
การที่คุณจะเป็น 100 คนใน100,000 คนมันไม่ใช่เรื่องง่าย อันเนี้ยผมเอาเขาไปอยู่ต่อหน้าลูกค้า
อืม
แต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้ว มันขึ้นอยู่กับว่าคอนเทนต์ที่เขาทำมันดีหรือเปล่า performance เขาดีไหม เราก็จะคอย support ตัวนี้ให้เขา
โอเค
ช่วยสร้าง product แล้วก็ช่วยเอาเขาไปอยู่บน shelf แล้วกัน
อืมช่วยพุชเนาะช่วยพุชไป
ให้ลูกค้าเห็น ใช่ใช่ประมาณนั้น
ครับ โอเคทีนี้ผมเนี่ยคิดว่า ตอนนี้คนที่เป็นสาย Content Creator น่าจะดูกันเยอะอยู่เหมือนกัน เพราะว่าเป็นเรียกว่าเป็นธุรกิจที่คนให้ความสนใจ
อืม
แต่เอาเข้าจริงๆจะทำเป็นอาชีพได้หรือไม่นี่ อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับหลายๆอย่างอย่างที่คุณเมย์ได้บอกมา แต่ว่าถ้าเกิดว่าให้คุณเมย์ลองบอกสัก
อืม
5 ข้อไหมว่าถ้าเกิดว่าคนอยากเป็น Content Creator แล้วอยากแบบ ทำให้มันประสบความสำเร็จ
อืม
และเป็นอาชีพอยู่ได้ด้วย
อืม
นะจะรวยมากรวยน้อยไม่รู้ละเอาแบบอยู่ได้ก่อน
อืมอืมอืม อืมอืมอืม
สัก 5 ข้อคุณเมย์ว่าต้องมีอะไรบ้าง
แค่พออยู่ได้ก่อนเนาะอย่างแรกคอนเทนต์หรือสิ่งต่างๆที่ทำอ่ะควรจะมาจาก passion ความถนัดและความชอบ
อืม
เพราะอะไร เพราะว่าส่วนใหญ่คนที่คิดว่าอยากจะทำให้มีรายได้พออยู่ได้ก่อนทุกคนจะไม่ได้มีแค่ job เดียวคือ content creation
อืม
ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่มีงานอยู่แล้ว
เป็นพนักงานประจำ
เป็นพนักงานประจำและอยากที่จะลงมาลองดูว่าเฮ้ยฉันจะสามารถทำได้หรือเปล่า
อ่า อืม
ทำงานก็เหนื่อยอยู่แล้ว
อืม
การที่จะต้องมาทำคอนเทนต์หรือมาทำอะไรในสิ่งที่ตัวเองไม่ชอบเนี่ยมันทำให้มันหมดไฟได้ง่ายมาก
อ่าฮะอ่าฮะครับ
อันนี้คืออย่างแรกอย่างที่สองคือ เรื่องของ consistency ในการผลิตคอนเทนต์
ใช่ ความต่อเนื่อง
ความต่อเนื่องต้องเข้าใจว่าสำหรับคนที่กำลังดูอยู่แล้วอยากเป็น content creator นะคุณกำลัง
อืม
compete อยู่กับคนอีกเป็นล้าน consistency มันสำคัญมากเพราะมันจะเป็นตัวที่ช่วยบอกอัลกอริทึมว่าเฮ้ยฉันเป็น content creator ที่ผลิตคอนเทนต์ที่ดีและมีความต่อเนื่องนะถัดมาผมมองว่ามันจะออกมาในมุมของ business หน่อยๆละ ทำให้อยู่ได้ก่อนจะต้องมาคำนวณแล้วว่าเฮ้ยเท่าไหร่คืออยู่ได้
ครับ
เท่าไหร่คืออยู่ได้การที่เริ่มทำใหม่ๆเนี่ยไม่ใช่ว่าเริ่มทำขึ้นมาแบบfollower หมื่นสองหมื่นอะไรเงี้ยจะรีบ monetize เลยมันไม่ใช่อย่างนั้น
อืม
ถ้าคุณมองว่าอยากให้อยู่ได้ตอนนี้ก่อนเนาะอาจจะมี branded content sponsor เข้ามาบ้างเล็กน้อยสามารถที่จะ take ได้
อืม
แต่จะต้องมองว่ามันเหมาะสมกับตัว follower ของเราหรือเหมาะสมกับคอนเทนต์ของเรามากแค่ไหนเรื่องถัดมาคือเรื่องของการใช้เทคโนโลยีในการช่วย
ครับ
เทคโนโลยีเช่น AI เยอะแยะเนาะที่มันช่วยได้เนาะจริงๆบางคนเริ่มทำคอนเทนต์ใหม่ๆเงี้ยรู้ว่าตัวเองถนัดอะไรชอบอะไรแต่ไม่รู้ว่าจะทำคอนเทนต์อะไรออกมา มันสามารถถาม ChatGPT ได้นะว่า as a content creator
อ่าสายนี้
สายนี้ถ้าอยากทำคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับอันนี้
เออ
ขอไอเดีย5อันหน่อย
ครับ
ตัวนี้มันจะช่วยทุ่นแรงได้เยอะมาก เยอะแบบเยอะมากๆไม่ต้องมานั่งคิดให้เสียเวลาแล้วเราก็
อืม
pick เอาจากสิ่งที่เราชอบ
ครับ
เรื่องสุดท้ายแล้วป่ะ5แล้วป่ะ
สุดท้ายแล้ว
ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องของการ
ครับ
ดูคอนเทนต์ดูเทรนด์ให้ทัน
อืม
แต่ดูเทรนด์ให้ทันไม่ได้หมายความว่าอาจจะต้องไปทำตามเทรนด์ทุกอย่างนะดูเทรนด์ให้ทันแล้วเอามา
ฮะ
adapt ใช้กับคอนเทนต์ของตัวเอง
อืม
การทำอย่างเงี้ยมันจะทำให้เราได้ exposure เพิ่มมากขึ้นโดยที่เราไม่ได้เสียตัวตนของเราไป
อืม
เนาะแล้วเรายังสามารถที่จะมี opportunity ในการที่จะ monetize เพิ่มได้เมื่อ exposure มันเพิ่มมากขึ้นแล้ว มันจะสามารถที่จะมีสิ่งที่เรียกว่าใช้เป็นเงินและการเข้ามาหล่อเลี้ยงให้เรามีกำลังใจในการทำต่อได้
อืม
แล้วก็ต้องไม่ท้ออ่ะผมพูดจริงๆว่าต้องไม่ท้อแก้ไขและลุยๆไปกับมัน
ครับ
วันหนึ่งมันจะ work ครับ